เฮ้ชายคนนั้นดูน่าสงสารจังเลยแฮะ ลองเข้าไปถามเขาสักหน่อยดีกว่าว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เออคุณฮะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าถึงได้มาร้องไห้คนเดียวอยู่แบบเนี้ย
คือผมจนมากเลยอะผมไม่มี Robux เลยอะคุณพอจะมี Robux ให้ผมไหมอะ
ไม่ให้
คือผมจนมากเลยอะผมไม่มี Robux เลยอะคุณพอจะมี Robux ให้ผมไหมอะ
อ๋อ มีสิครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมมีร้านจะมาแนะนำ ต้องร้านนี้เลย RobuxShop
เดี๋ยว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 คุณจะมาขายของตอนนี้ไม่ได้นะผมยังไม่มีตังค์อยู่
นะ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 ขอ ขอนิดนึงนิดนึงนะ นานๆทีจะมีสปอนเซอร์เข้านะ ขอนิดนึง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เสาสีจัง
สำหรับร้านนี้นะครับนะก็จะมีการเติมสองแบบนะครับนั่นนั่นก็คือแบบกลุ่มและแบบ ID Pass นะครับผมนะสำหรับแบบกลุ่มนะครับนะก็จะอยู่ที่ rate ห้า ส่วนถ้าเป็น ID Pass ก็จะอยู่ที่ rate สี่จนถึง rate แปด ยิ่งเติมเยอะยิ่งได้เยอะนั่นเอง และไม่ใช่แค่นั้นสำหรับใครที่ต้องการจะเติมแบบกลุ่ม หนึ่ง บาทก็สามารถเติมได้นะจ๊ะ โอเคอันดับแรกเราจะต้องทำการโอนเงินเข้าเว็บก่อน เพื่อที่จะเปลี่ยนเงินจริงๆของเราให้กลายเป็น point ในเว็บนั่นเอง ซึ่ง point นั้นก็จะสามารถเอาไปซื้อพวก Robux ได้นั่นเอง โอเคทำการกดคำว่าเติมเงิน ก็จะมีให้เลือกเติมอยู่สองแบบนั่นก็คือ True Money กับ Wallet ซึ่งรู้สึกเหมือนว่า True Money จะปิดอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงจะขอเติมผ่าน Wallet กันแล้วกันนะ หลังจากที่ทำการกดเข้ามาแล้ว ก็ให้ทำการโอนเงินไปที่เบอร์นี้ หลังจากที่โอนไปแล้ว ก็ให้รอสัก หนึ่งถึงห้า นาที แล้วค่อยทำการใส่เลขอ้างอิงลงไป หลังจากที่ทำการใส่เลขอ้างอิงลงไปแล้ว ก็ทำการกดคำว่าตรวจสอบ อ่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับนะผมก็ได้ ยี่สิบ point แล้วนั่นเอง หลังจากนั้นก็ทำการเลือกเลยว่าจะเติมแบบไหน ซึ่งผมก็จะเลือกเติมแบบกลุ่มก็แล้วกันนะ ซึ่งก่อนที่จะเติมทุกครั้งนะครับนะ ก็อย่าลืมที่จะกดเข้ากลุ่มให้เรียบร้อย อ่ะ ซึ่งผมลืมบอกไปนะครับนะ ตอนนี้ผมมี สิบสี่ Robux นั่นเอง หลังจากที่ทำการกดเข้ากลุ่มเสร็จแล้ว ก็ทำการกลับมาที่เว็บเหมือนเดิม ทำการใส่ชื่อตัวละครในเกม พร้อมจำนวน Robux ที่เราต้องการ สมมติผมใส่ หนึ่งร้อย ก็จะเสีย ยี่สิบ point นั่นเอง หลังจากนั้นกดคำว่าซื้อ Robux มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาว่าดำเนินการเสร็จสิ้น โปรดรอรับสินค้าภายใน สาม นาที ซึ่งก็จะมีตารางคิวให้ดูด้วยว่าเราอยู่คิวที่เท่าไหร่ ซึ่งก็รู้สึกเหมือนว่าผมจะอยู่เป็นคิวแรกๆเลยนะครับผมนะ ก็ให้ทำการรอต่อไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะได้นั่นเอง ไหนลองไปเช็คซิ กดรีเว็บหนึ่งครั้ง อ่ะ ก็จะเห็นนะครับนะว่าตอนนี้ผมก็มี หนึ่งร้อยสิบสี่ Robux แล้วนั่นเอง ส่วนถ้าใครมีปัญหาอะไร แล้วอยากจะสอบถามเจ้าของร้าน ก็สามารถไปแจ้งได้ที่เพจ Facebook เลยนะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้ให้นั่นเอง เติมง่ายได้ไวขนาดนี้ เพราะนี่คือ RobuxShop
สรุปแล้วคุณจะให้ Robux ผมได้หรือยังอะ
อ๋อ ได้ครับผม รอแป๊บนึงนะครับ เงินอยู่ไหนนะ Robux คุณเหลือศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไปได้ไงเนี่ย อ๋อ นึกออกละ จำได้ว่าเอาเงินไป pre-order พี เอส ห้า มานี่หว่า โอ้โห กูนี่มานั่งเป็นเพื่อนเลย